Blaze of Honor Review ช่องของเรากลับมาอีกครั้งพร้อมการรีวิวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Kia EV3 รถ SUV ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่กำลังเป็นกระแสมาแรง และวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทั้งสมรรถนะ การออกแบบเทคโนโลยีใหม่รวมถึงประสบการณ์การใช้งานจริงในแบบที่เข้าใจง่ายและละเอียดที่สุด รถรุ่นนี้ถูกวางให้เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ต้องการรถไฟฟ้าราคาจับต้องได้แต่ยังคงสไตล์พรีเมียมทั้งภายในและภายนอกทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจมากของปี 2026 ทันทีที่เปิดตัว เมื่อเริ่มจากดีไซน์ภายนอก Kia EV3 ปี 2026 มาพร้อมสไตล์ที่คมชัดตามเอกลักษณ์ของเกียร์ยุคใหม่ โดยใช้เส้นสายแนวตั้งของไฟหน้าแบบใหม่ที่ทำให้ตัวรถดูมีความล้ำสมัยและโดดเด่นในโชว์รูมแบบหรูหรา ตัวถังสีเงินช่วยขับให้สัดส่วนรถดูโดดเด่นขึ้น แม้ตัวรถจะเป็น SUV ขนาดเล็ก แต่ก็ให้ความรู้สึกหนักแน่นและพรีเมียมราวกับรถขนาดใหญ่กว่า เส้นประตูและช่วงซุ้มล้อถูกออกแบบให้ดูเรียบสะอาดแต่ยังมีความสปอร์ต ผลลัพธ์คือรถที่ดูร่วมสมัยและมีเอกลักษณ์แบบชัดเจนในกลุ่มรถไฟฟ้าตลาดกลาง ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายแบบยาวเชื่อมต่อที่เป็นเอกลักษณ์ ช่วยเสริมความรู้สึกทันสมัยและมอบทัศนวิสัยยามค่ำคืนที่ชัดเจนขึ้น ประตูท้ายเปิดกว้าง และมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่มากพอสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องเดินทางเป็นประจำ รูปทรงโดยรวมของด้านหลังรถเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง และให้ความรู้สึกที่ดูดีไม่ว่าจะมองจากมุมไหน มาที่ภายในห้องโดยสาร EV3 ได้รับการออกแบบให้กว้างและสะดวกสบายเกินคาดสำหรับรถไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด แผงหน้าปัดดิจิทัลแบบกว้างและหน้าจอกลางถูกเชื่อมต่อกันเป็นแบบพาโนรามาที่ช่วยให้ผู้ขับเห็นข้อมูลทั้งหมดอย่างชัดเจน วัสดุภายในเน้นให้สัมผัสพรีเมียมแต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามสไตล์รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ เบาะนั่งให้ความสบายและรองรับสรีระได้ดี ไม่ว่าจะในการขับระยะสั้นหรือเดินทางไกล ระบบไฟ ambient ให้บรรยากาศภายในรถแบบทันสมัย และสามารถปรับสีให้เข้ากับอารมณ์ของผู้ขับได้ ด้านเทคโนโลยี Kia EV3 มาพร้อมระบบผู้ช่วยขับขี่ที่อัปเกรดขึ้น เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบตรวจสอบมุมอับสายตาที่ทำงานอย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางอัจฉริยะที่รองรับการเชื่อมต่อแบบเต็มรูปแบบ ทั้งสมาร์ทโฟน การอัปเดตแบบออนไลน์ และผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียงที่ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองเร็วขึ้น หนึ่งในจุดเด่นคือระบบขับเคลื่อนใหม่ EV รุ่นปี 2026 ให้พละกำลังที่นุ่มนวลแต่ตอบสนองทันใจ มอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดสูงตั้งแต่เริ่มออกตัว ทำให้การขับในเมืองสนุกและคล่องตัวขึ้นอย่างชัดเจน แบตเตอรี่ความจุสูงสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นจากรุ่นก่อนหน้า และรองรับการชาร์จเร็วที่สามารถเพิ่มพลังงานได้มากภายในเวลาไม่นาน ทำให้เหมาะสำหรับทั้งการเดินทางในชีวิตประจำวันและทริปต่างจังหวัด ตัวช่วงล่างถูกออกแบบให้สมดุลระหว่างความนุ่มสบายและความมั่นคง ทำให้การเลี้ยวโค้งหรือขับบนถนนไม่เรียบราบเป็นไปอย่างมั่นใจ ด้านประสบการณ์ใช้งานจริง Kia EV3 ให้ความรู้สึกที่ดีในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการเก็บเสียงที่ทำได้ดี การออกแบบห้องโดยสารที่โปร่งสบาย และตำแหน่งเบาะที่ให้ทัศนวิสัยการขับขี่ชัดเจน ผู้ใช้หลายคนจะชื่นชอบประตูไฟฟ้า การจัดเก็บของที่หลากหลาย และการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ส่วนตัวที่ทำได้ง่ายมาก จุดชาร์จแบบบ้านสามารถใช้งานได้สะดวก ส่วนจุดชาร์จเร็วจะช่วยให้เดินทางไกลได้อย่างไม่ต้องกังวล สิ่งที่ทำให้ Kia EV3 ปี 2026 น่าสนใจคือความคุ้มค่าในราคา